คุณพระเจ้าจับได้ของดีนะเนี่ย ตัวเองรังแกเขาทำไมอ่ะ
เจ้าปีศาจมันหนีไปไหนแล้วเนี่ย เจ้าปีศาจมันหนีไปไหนแล้วเนี่ย ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
น้ำเต้าวิเศษมาแล้ว
ทำไมต้องเป็นข้าทุกที
คุณพระเจ้าจับได้ของดีนะเนี่ย ตัวเองรังแกเขาทำไมอ่ะ
ข้าคืออาชาของพระถัง โอรสแห่งราชามังกร จบขึ้นแล้ว
ยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า
คุณพระเจ้าจับได้ของดีนะเนี่ย ตัวเองรังแกเขาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้า
ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องพระถัง
ขึ้นแล้ว ศรัทธาของข้าจะคงอยู่ตลอดไป
คุณพระเจ้าจับได้ของดีนะเนี่ย
ท่านต้องรู้จักปล่อยวางนะ
เดี๋ยวข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้า
คุณพระเจ้าจับได้ของดีนะเนี่ย
ข้าหิวอีกแล้วว่ามีข้าวไว้ข้าไหม
ทำไมต้องเป็นข้าทุกที
ซ่อนแล้ว ยังหาเจออีกเหรอ
มันบ่แมนมันเป็นไปบ่ได้
เดี๋ยวข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้า
น้ำเต้าวิเศษมาแล้ว
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
น้ำเต้าวิเศษมาแล้ว
มันบ่แมนมันเป็นไปบ่ได้
เดี๋ยวข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้า
มันบ่แมนมันเป็นไปบ่ได้ ฟ้าร้องสะเทือนสวรรค์ ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
หมึกยักษ์ทาโร่มาแล้วจ้า น้ำเต้าวิเศษมาแล้ว
ข้าหิวอีกแล้วว่ามีข้าวไว้ข้าไหม
ข้าคืออาชาของพระถัง โอรสแห่งราชามังกร
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
แปลงร่างเป็นมังกรสุดเท่
สิ้นแล้ว
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
จบสิ้นแล้ว
เจ้าปีศาจมันหนีไปไหนแล้วเนี่ย เจ้าปีศาจมันหนีไปไหนแล้วเนี่ย ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า อย่าเอากระบองพิเศษข้าไปเซ
บังอาจมาสร้างความวุ่นวายในที่ของข้าเหรอ
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
บังอาจมาสร้างความวุ่นวายในที่ของข้าเหรอ
ข้าจะทำให้ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสายฟ้าของข้า
บังอาจมาสร้างความวุ่นวายในที่ของข้าเหรอ